ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแจกสาระความรู้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หรือว่าโซลาร์เซลล์นะครับ จะมาดูว่าวันนี้ ห้า ประเทศในโลกที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เยอะที่สุดนะครับ ว่ามีประเทศอะไรบ้างนะครับ นี้ข้อมูลจากกกพเมื่อธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ห้า ประเทศใช้พลังงานโซลาร์เซลล์มากที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งก็จะอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ กำลังการผลิตติดตั้งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าเมกะวัตต์นะครับผม ถ้าจะให้แปลงเป็นวัตต์ง่ายๆก็คูณหนึ่งล้านเข้าไปนะครับ ก็มหาศาลมากๆเลยนะครับ ประเทศจีนด้วยเรื่องของจำนวนประชากรค่อนข้างจะเยอะนะครับผม แล้วก็เรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงานหมุนเวียนของประเทศจีนนะครับผม เขามีแผนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ทั้งหมดทั้งเป็นผู้ผลิตแล้วก็ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์รายใหญ่ของโลกเลยทีเดียวนะครับ อันดับสองก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นนี้เป็นเกาะพูดถึงว่าพื้นที่ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ญี่ปุ่นสามารถแปลงเมืองทั้งเมืองเป็น solar city ได้นะครับ ทั้งโซลาร์ลอยน้ำสนามกอล์ฟนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม กำลังการผลิตของประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน เมกะวัตต์โดยประมาณนะครับผม อันดับสามก็จะเป็นอเมริกานะครับ อเมริกาพูดถึงการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เยอะใช้ได้เหมือนกันนะครับ ด้วยที่ว่าประเทศอเมริกาเขาใช้ในเรื่องของพลังงานค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ประชากรของเขาให้ความตระหนักเรื่องของพลังงานที่ได้มาจากฟอสซิลต่างๆ ค่อนข้างจะน้อยลงไปนะครับ กำลังการผลิตของอเมริกาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เมกะวัตต์นะครับ อันดับสี่ก็จะเป็นประเทศเยอรมันนะครับ ประเทศเยอรมันพูดถึงเป็นเรียกว่าไม่ค่อยอำนวยเรื่องของการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ เพราะเป็นประเทศเมืองหนาวนะครับ แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานไฟฟ้าของประเทศเยอรมันได้จากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ กำลังการผลิตของ ประเทศเยอรมันอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน เมกะวัตต์นะครับ ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ ส่วน อันดับที่ห้าก็จะเป็นประเทศ อินเดียนะครับ ก็จะเห็นว่าประเทศอินเดียกำลังการผลิตอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เมกะวัตต์นะครับ อินเดียเริ่มมาหันหันมาให้ความสำคัญนะครับ เรื่องของโซลาร์เซลล์ได้ พูดถึงประมาณ ห้าถึงหก ปีแค่นั้นเองนะครับ แต่สามารถแบบว่าโตแบบก้าวกระโดดได้เลยนะครับ เป็นชาติที่มีค่าใช้จ่ายในการผลิตโซลาร์เซลล์พูดถึงว่าถูกที่สุดนะครับผม ก็จะเห็นว่า ประเทศเขตร้อนนะครับ เอเชียของเรานะครับ ตั้งแต่ประเทศจีนนะครับ อินเดียนะครับ หรือว่าญี่ปุ่นเองก็ เรียกว่าเป็นผู้นำของเอเชียทีเดียวในเรื่องของการ ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม ก็ติดหนึ่งในห้านะครับของโลกเลยทีเดียวนะครับ ก็ข้อมูลส่วนนี้ก็สามารถเข้าไป search ใน Google ได้นะครับ ก็พิมพ์ลงไปว่าประเทศที่ใช้พลังงาน จาก โซลาร์เซลล์เยอะที่สุดในโลกนะครับ ก็จะมีข้อมูลให้มาศึกษาหาความรู้กันนะครับ ต่อไปก็ประเทศไทยของเรานะครับ ก็ ให้ความสำคัญเยอะขึ้นนะครับ ในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนนะครับ เราก็พบกันคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ